สวัสดีครับครูโย Voice Coach นะครับ ก็เห็น หลายรายการนะครับ บางทีรายการ Podcast รายการ live บางรายการนะครับ อัดเสียงขณะเป็นภาพและเสียงเนี่ยนะครับ เกิดอาการพึบขึ้นมานะครับ พึบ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 นะฮะ เวลาที่เราใช้ ไมโครโฟนนะครับสำคัญมากที่เรา จะต้อง วางไว้ ถ้านี้เป็นไมโครคอนเดนเซอร์มันรับด้านหน้าใช่ไหม มารับด้านหน้า เราสามารถวางห่างๆได้นะครับ แล้วให้พูดให้ space มัน มิติเสียงมันพุ่งออกไปนะครับ ไม่ต้องถึงขนาด สวัสดีครับครูโย voice coach พึบมันจะมีเสียงพึบนะครับ นี่เป็นอุบัติเหตุของเสียงที่เกิดขึ้นนะครับ มันจะพึบพึบพึบนะครับ ก็คือวางห่างๆได้เลยนะครับ ถ้าเป็นไมค์คอนเดนเซอร์นะ ไม่ต้องไปชิด มากถึงขนาดเจาะที่ปากเรานะครับ เวลาที่ใช้ไมค์นะ ฉะนั้นเวลาที่ใช้ไมค์ก็ต้องมีความระมัดระวังด้วย ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ กับคนฟังด้วยบางทีผมเลื่อนผ่านเลยเพราะว่า เสียงมันดัง พึบพึบพึบมากกระแทกมัน impact อะคนฟังพึบพึบพึบไปนะครับ อันนี้เป็น จุดที่มันละเอียดอ่อนนิดนึงนะครับในการทำ live นะครับ สวัสดีครับ